สวัสดีทุกท่าน เช้าๆ นะ เดี๋ยวเราจะเอาของขึ้นรถนะ ขี่ซาเล้งไปวันนี้ เพราะว่าถ้าเราขี่รถสามล้อไฟฟ้าไปนี่ มันจะยกขึ้นลำบาก เดี๋ยววันนี้เราจะเอารถซาเล้งเนี่ยไปนะทุกท่าน ขนพวกตู้พวกอะไรไปนะ รถสามล้อไฟฟ้ามันสูง มันยกขึ้นคนเดียวลำบากนะ ก็เลยรถไฟฟ้าเนี่ยเอาไว้แบบวิ่งตัวเปล่าแล้วกัน วิ่งตัวเปล่าไปทำงาน หรือว่าบรรทุกของได้นิดๆหน่อยๆ แต่ว่าบรรทุกหนักๆนี่เป็นซาเล้งแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันทางไปบ้านของตาวุฒิมันขึ้นเนินนะทุกท่าน มันขึ้นเนินสุดทางเลยนะครับ เอาซาเล้งไปนี่แหละ พอมันขึ้นเนิน มันกินแบตมากเลยทุกท่านเลย เอาไว้วิ่งแบบตัวเปล่าดีกว่า พอบรรทุกหนักๆนี่ให้เป็นซาเล้งไป ขึ้นเนินแบบสุดทางเลย นี่แหละ ข้อเสียของบ้านน้าล้อมนะทุกท่าน ข้อเสียของการที่ไปทำบ้านของน้าล้อมเนี่ย มันขึ้นเนินนะครับ มันขึ้นเนินไปเรื่อยๆเลยทุกท่านเลย แต่ว่ามันจะสบาย สบายตอนกลับ ตอนกลับนี่คือแบบลงเนินจนสุดเลย จนมาถึงบ้านผมอะ แต่ขาไปนี่หนัก หนักจริง แต่ขี่ซาเล้งไปก็เปลืองน้ำมันสุดๆนะทุกท่าน ขึ้นเนิน แต่ขี่รถไฟฟ้าไปก็เปลืองแบตสุดๆ เดี๋ยวก็เอาของไปนะท่าน เอาตู้เนี่ยเอาไปไว้ที่โน่นละ เอาตู้ไปไว้ที่หน้างานก่อน ตู้เก็บของ ยังไม่ได้ซื้อลังใหม่เลยท่าน เดี๋ยวอาจจะเบิกงบมาซื้อลังใหม่ก่อน เพราะมันแตกหมดแล้วทุกท่านดิ มันยกไม่ค่อยสะดวกแล้ว นี่ เห็นไหม มันแตกหมดแล้วทุกท่านเลย แตกหมดแล้ว อันนี้ก็แตกหมดแล้วนี่ แตกหมดแล้ว เวลาเรายกปกติมันจะมีหูตรงนี้ แต่หูมันหลุดหมดแล้ว มันจะมีหูเหมือนด้านโน้น แต่นี่หูมันไม่อยู่แล้ว ต้องหาใบลังแบบนี้เนี่ย เอาไว้ใส่อุปกรณ์เนี่ย ต้องเป็นลังที่หนาๆหน่อยทุกท่าน ขอแบบเอาแบบตัวดีๆเลย เพราะว่ามันแป๊บเดียวมันพังนะ ถ้าเราซื้ออีกเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวมันก็พังอีก ต้องหาแบบดีๆเลย แบบหนาๆเลยนะครับ เอาอะไรไปอีก บันได เอาบันไดไป เดี๋ยวเอานี่ขึ้นก่อน บันไดนั่งร้าน โอ้ นั่งร้านเอาไปไม่ได้ เพราะติดตู้นี้ ตู้นี้มันกินพื้นที่อยู่ ไม่รู้ว่าบ้านของตาวุฒิจะมีน้ำดื่มไหมทุกท่าน ก็คงจะขนไปก่อน เอาน้ำดื่มไปด้วยสักแกลลอนหนึ่ง เพราะว่าตอนที่เราไปทำบ้านตานิดเนี่ย เราก็เอาน้ำดื่มไปนะ มีบ้านของป้านงที่เราไม่ค่อยได้เอาไปน้ำดื่ม ป้านงแกมีน้ำดื่มอยู่แล้ว เขาจะมาส่งน้ำดื่มแกทุกวันแบบบ้านผมนี่แหละ แต่บ้านพ่อนิดเนี่ยแกไม่ค่อยดื่มน้ำหรือเปล่า เขาก็เลยไม่ส่ง เอาบันไดไปแล้วก็เอาลังอุปกรณ์ไปแค่นั้นเอาท่าน แล้วก็ตะปูเนาะ เอาคุตะปูไปด้วย เผื่อได้ตอกนู่นตอกนี่ เราจะไปกุสุมาลย์ด้วยเหรอตอนเย็นทุกท่าน เข้ากุสุมาลย์อีก เดี๋ยวมันจะต้องเดินทางไกล โอเค น่าจะได้อยู่ น่าจะไม่มีหล่นนะ โอเค ทุกท่านใช้ได้ นี่ ซาเล้งไปนี่มันจะ ถ้าเป็นรถคันนี้เนี่ย ใส่ลังตัวนี้ปุ๊บ เราต้องเอาลังโน้นนะเทิร์นไว้ข้างบน เพราะว่าลังตัวเนี้ยมันจะใส่เต็มตรงนี้เลย มันจะใส่เต็มกระบะพอดี แล้วเราต้องเทิร์นของขึ้นข้างบน ผมเคยขนไปแล้วตอนขนจากบ้านพ่อนิดไปบ้านของป้านงอะนะทุกท่าน มันไปได้ไม่เยอะนะ รถคันนี้ไปได้ไม่เยอะ แต่ว่ากระบะมันใหญ่กว่า ถ้าเราอยากไปเยอะนะเราต้องมัดแบบนี้ ซึ่งผมจะมัดใส่ตรงนี้ก็ อย่างว่าเลยทุกท่าน เสียดายมัน เดี๋ยวมันถลอกปอกเปิกเนาะ เสียดายรถอะนะ ถ้าซาเล้งเนี่ยมันถลอกก็ไม่เป็นไร แต่คันนี้นี่เดี๋ยวมันเสียดายของ เดี๋ยวมันบุบมันอะไร เอาเป็นว่าถ้าขนของหนักๆก็เป็นซาเล้งแล้วกัน มันถลอกมันบุบก็ไม่เป็นไรนะ ถลอกปอกเปิกบุบนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไร ซาเล้งมันอึดทนอยู่แล้ว เดี๋ยวเราก็ไปเอาบันไดมาด้วยนะท่าน เอาบันได ส่วนนั่งร้านน่าจะยังไปไม่ได้นะท่าน นั่งร้านนี่น่าจะยังเอาไว้ก่อน นั่งร้านไปไม่ได้ มีอะไรที่จะเอาไปก็เอาไปก่อนวันนี้ แล้วก็เก้าอี้เนาะ เอาฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน เดี๋ยวเอาเก้าอี้ขี้เกียจไปด้วยนะ ไว้นั่ง ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ